ฝายน้ำล้นนะครับตำบลดอนนางหง อำเภอธาตุพนมจังหวัดนครพนม น้ำเชี่ยวมากครับ มองทะลุไปจะเป็นวัดมรุขนครนะครับอยู่ด้านหลัง พามาชมน้ำครับ น้ำเชี่ยวมากเลยครับ ตรงนี้สองปีก่อนครับมีคนตก ขับรถมอเตอร์ไซค์ตกลงไปเสียชีวิตตรงนี้แล้วครับผม นี่ครับ มาจากตรงนู้นแล้วครับ ฝั่งไหนครับน่าจะฝั่งนู้นครับอ่าฝั่งนี้ครับฝั่งนี้ที่คน มอเตอร์ไซค์ ตกไปเสียชีวิตครับคาที่นะครับ แล้วก็มีเด็กจมน้ำเสียชีวิตตรงนี้ประมาณ สองคนครับ น่ากลัวนะครับเขื่อนนี้ ฝายนี้ ถือว่าเป็นฝายขนาดใหญ่นะครับ ฝายห้วยบังฮวก ทุกที่มีตำนานนะครับ อ่านี่ก็จะเป็นวัดมรุขนครนะครับอยู่ด้านหลัง ก็ห่างจากนี้ก็ประมาณ หนึ่งกิโลเมตรครับจะเป็นวัดมรุขนคร ใครอยากมาเที่ยวมาชมได้นะครับผมอยู่ตำบลดอนหงส์อำเภอธาตุพนมจังหวัดนครพนม ครับผม จบคลิปเพียงแค่นี้นะครับ